ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกับครูนกพรณพันธ์วงศ์ตระกูล แห่งชุมชนบ้านสามขาอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ถึงกระบวนการฝึกเด็กๆในชุมชนให้เป็นมัคคุเทศก์น้อยนำเที่ยว รวมถึงได้เห็นเวิร์กช็อปที่เด็กๆซ้อมพูดนำเที่ยว และพาชมโรงเรียนบ้านสามขากันไปแล้ว ตอนนี้เรากลับมาพูดคุยกับครูนกถึงงานพัฒนาชุมชนบ้านสามขากันต่อเลยครับ นอกจากไกด์เด็กแล้วที่นี่ก็มีไกด์ผู้ใหญ่ด้วย มีการแบ่งงานกันยังไงครับ
ที่สามขาจะมีทั้งไกด์ที่เป็นเด็กและเป็นผู้ใหญ่อะค่ะสำหรับไกด์ผู้ใหญ่เนี่ยท่านจะ ทำหน้าที่ให้ความรู้เรื่องการเล่าประสบการณ์และการถ่ายทอดประสบการณ์เพราะว่าค่อนข้างเกี่ยวข้องกับงานที่ทำค่ะส่วนไกด์เด็กๆค่ะก็จะเน้นเรื่องการเล่าเรื่องถ่ายทอดถึงสภาพจริงบรรยากาศวิถีชีวิตและกิจกรรมค่ะ
ประสบการณ์ที่ไกด์ผู้ใหญ่จะเล่าให้นักท่องเที่ยวฟังอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
สำหรับไกด์ผู้ใหญ่ที่ให้ประสบการณ์ด้านอาชีพอะค่ะก็จะเป็นยกตัวอย่างเรื่องการทอผ้าที่เป็นย้อมสีธรรมชาติอะค่ะแต่ละที่มันค่อนข้างจะมีต้นไม้หรือว่าพันไม้ที่ให้สีธรรมชาติที่แตกต่างกันที่นี่เนี่ยถ้าท่านบอกว่าต้นไม้ชนิด A สามารถให้สีส้มท่านอาจจะบอกว่าแต่ถ้าเกิดมันขึ้นที่อื่นเนี่ยอาจจะต้องปรับนิดหน่อยนะมันอาจจะให้เป็นสีแดงหรือสีน้ำตาลเนื่องจากสภาพอากาศและสภาพดินที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเน้นเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็มาคุยกันว่าอยากจะนำกลับไปทำอะไรต่อแล้วก็จะต้องวิเคราะห์ ปัจจัยอื่นอย่างเช่นสภาพอากาศ สภาพของลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ
นั่นก็คือส่วนของไกด์ผู้ใหญ่นะครับ และในส่วนของเด็กๆล่ะครับ อะไรที่ครูนกประทับใจจากการได้ทำงานร่วมกับพวกเขาบ้าง
สำหรับสิ่งที่นกประทับใจเกี่ยวกับการทำงานกับเด็กๆอะค่ะนกรู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นวัยที่เรียนรู้ได้อย่างไม่มีข้อจำกัดแล้วเขาจะไม่ค่อยกลัวคืออย่างผู้ใหญ่เราอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราจะรู้สึกว่าเราอาจจะทำเรื่องนี้ไม่ได้เราอาจจะทำเรื่องนี้ไม่ดีเด็กๆเนี่ยเขา reset ตัวเองได้เร็วมากพอเขาทำเรื่องนี้ไม่ได้เขาก็จะเอ๊ะแล้วเราทำเรื่องโน้นได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยในขณะที่วัยผู้ใหญ่อย่างเราอะการเริ่มต้นทำอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เราคุ้นเคยอะเราค่อนข้างจะทำใจลำบากแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาดขึ้น ฉันจะทำยังไงเด็กๆจะไม่ค่อยมีความคิดนี้ค่ะเขาสอนนกได้ดีมากเขาสอนนกว่าถ้ามันทำไม่ได้ก็เริ่มใหม่เริ่มให้มันได้ครับครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนกก็รู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาเราก็จะมีพลังนะคะ
ครูนกมีงานด้านอื่นๆที่ทำเพื่อชุมชนอีกไหมครับ
สำหรับงานด้านอื่นที่ทำเพื่อชุมชนนะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมให้เด็กๆในช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะถามเด็กๆว่าเด็กๆสนใจอยากจะทำเรื่องไหนบางคนก็บอกว่าอยากจะทำเรื่องภาษาบางคนก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชุมชนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จริงๆแล้วด้านหลังของโรงเรียนนะคะมันจะมีอาคารที่เราเรียกว่า ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็จะทำหน้าที่จัดอบรมเพื่อให้ความรู้กับทั้งเด็กแล้วก็ชาวบ้านที่บางทีท่านก็จะ มาพร้อมกับหัวข้อที่แบบอยากจะรู้เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการทำอาหารปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดกิจกรรมนั้นขึ้นแล้วถือว่าเป็นการบริการชุมชนนะคะ
วางแผนจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อชุมชนอีกไหมครับ
ชุมชนที่นี่ ส่วนใหญ่คนเนี่ยทำอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็มีผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพมากคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผลผลิตปลอดภัยเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่รับน้ำจากภูเขาโดยตรงน้ำก็จะยังไม่มีสารปนเปื้อนสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยนกอยากจะ ให้ความรู้กับชาวบ้านเรื่องการทำการตลาดการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนกรู้สึกว่านกรู้สึกตัวเองโชคดีมากที่อยู่ที่นี่ที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วก็อยู่ใกล้อาหารที่มีคุณภาพมากค่ะนกคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้
แล้วส่วนตัวครูนกล่ะครับ อยากจะทำอะไรของตัวเองเพิ่มขึ้นอีกบ้างไหม
ก็อยากจะมาทำธุรกิจของตัวเองเล็กๆในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆโฮมสเตย์ก็เป็นความฝันหนึ่งที่อยากทำไว้อยากจะทำเป็นฟาร์มสเตย์ของตัวเองอะค่ะแล้วก็ให้คนได้มีโอกาสมาใกล้ชิดกับอาหารที่สะอาดปลอดภัยแล้วเขาสามารถนำกลับไปทำต่อได้เองอะค่ะแล้วนกก็มองว่าถ้าเกิดมันขยายไปเป็นรูปแบบของการดำเนินธุรกิจที่เป็นธุรกิจเพื่อสังคมได้ก็จะดีเพราะว่าก็จะเป็นการช่วยกระจายรายได้ให้กับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนต้นแบบหรือบุคคลบันดาลใจในชีวิตครูนกคือใครครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นกเนี่ยทำงานชุมชนมาตลอดคุณพ่อก็ทำงานกองทุนหมู่บ้านมาคุณแม่ก็จะทำงานในแง่ของการพัฒนาการศึกษามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้ช่วยเก็บข้อมูลช่วยทำให้กิจกรรมทุกอย่างมันดำเนินไปได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจกระบวนการทั้งหมดพอวันหนึ่งที่เรากลับมาทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมองภาพออกแล้วนกว่าข้อได้เปรียบของนกคือ นกเกิดมาเป็นคนรุ่นหลังอะค่ะเป็นรุ่นที่ใกล้กับเทคโนโลยีแล้วก็เป็นรุ่นที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนรุ่นแรกที่ความคิดดีเหลือเกินกับคนรุ่นหลังที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนกเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าคนทั้งสองวัยเนี่ยมีความคิดที่จะพัฒนาสังคมเล็กๆที่เขาอยู่ได้อย่างดีแต่ว่ามันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันระหว่างกระบวนการหรือว่าเครื่องมือที่เกิดจากประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าภายใต้ความมุ่งมั่นและความตั้งใจอะค่ะนกคิดว่า งานมันไม่น่าจะยากเกินนะคะแล้วก็เลยอยู่ที่สามขาด้วยความหวัง
ความหวังที่ครูนกว่าคืออะไรครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้สามขาแตกต่างจากที่อื่น สามขาอาจจะไม่ใช่ชุมชนที่ดีที่สุดเพียบพร้อมที่สุดแต่นกว่าสามขาเป็นสถานที่ที่มีความหวังมากมันมีความหวังจนใครก็ตามที่เข้ามาอยู่เนี่ยสามารถมองเห็นการพัฒนาของมันได้แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยความหวังดังนั้นทุกๆอย่างทุกๆเรื่องดีๆที่เราทำไปเนี่ยมันเห็นความหวังรออยู่ปลายทางตลอดเวลาค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำเรื่องต่างๆมากมายค่ะ
ลองให้นิยามคำว่าคนเปลี่ยนโลกในมุมมองของครูนกหน่อยสิครับ
เพื่อนๆก็เคยถามว่าความยากที่สุดของการกลับมาทำอะไรใหม่ๆของตัวเองเนี่ยมันคืออะไรนกเข้าใจว่ามันเป็นความกลัวในใจเราอะค่ะคือเรามีภาพของความกลัวอยู่ในใจมากมายว่าฉันกลับมาที่บ้านฉันเริ่มทำธุรกิจใหม่มันจะต้องเป็นเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ตัวนกมีความกลัวนี้อยู่เต็มเปี่ยมค่ะแต่ว่านกก็ มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำเพื่อพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนกก็มั่นใจว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดเราได้โลกก็จะเปลี่ยนนกไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งนกจะสามารถเปลี่ยนโลกใบเล็กๆของเราเนี่ยได้หรือเปล่าแต่นกมั่นใจว่าความคิดที่เกิดขึ้นกับตัวนกนกเปลี่ยนตัวเองได้แล้วนกก็ สามารถส่งต่อความคิดเนี่ยไปให้สังคมที่อยู่รอบๆตัวนกได้ซึ่งพอมันมีคนที่เข้าใจเราเขาก็พร้อมจะช่วยเราเปลี่ยนเนี่ยค่ะ
อย่างที่ครูนกบอกครับว่า ความกลัวทำให้เราไม่กล้าเปลี่ยนแต่เมื่อเราเอาชนะมันด้วยการก้าวออกจากขอบเหวที่เรากลัวได้เมื่อไหร่การเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อนั้นครับ จากตัวอย่างของครูนกที่เอาชนะความกลัวแล้วลงมือทำในสิ่งที่ฝันด้วยความรักและอยากเห็นชุมชนของตนพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืน คุณผู้ชมครับชุมชนบ้านสามขาแห่งนี้ไม่ได้โดดเด่นเพียงเรื่องของโฮมสเตย์เท่านั้นแต่ชุมชนแห่งนี้ยังเป็นหมู่บ้านตัวอย่างในเรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งเราจะได้ชมกันต่อในตอนชุมชนบ้านสามขาตอนที่2ในสัปดาห์หน้าครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมไม่รู้มันเปลี่ยนตอนไหนนะอย่างสมมุติว่าทำในเรื่องของเกษตรถ้าเป็นเคมีผมไม่ชอบเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนตอนไหนเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าทำมีความสุขไหมเนี่ยผมว่ามีความสุขมากคนในชุมชนบ้านสามขานะครับเมื่อก่อนก็ คือจะอยู่ใครอยู่มันเนาะ ถามว่าสามัคคีกันไหมสามัคคีกันอยู่แต่การจัดการในเรื่องของทรัพยากรที่เราแบ่งปันกันทุกวันเนี่ย ปัจจัยแรกก็คือน้ำเราแบ่งปันกันยังไงเนี่ยครับ มีความเหลื่อมล้ำไหม แบ่งกันมีความยุติธรรมไหม แบ่งปันกันยังไงแล้ว ต้องทำความเข้าใจให้ว่าของที่เราได้มาใช้ด้วยกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยฮะ เราต้องช่วยกันดูแลยังไง